สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ ท่านนะครับ วันนี้มา ลอกบ่อนะครับ เป็นบ่อเก่าหลายปีแล้วครับ หลาย ชั่วอายุคนแล้วนะครับ ตั้งแต่คุณปู่คุณย่า ตรงนี้มันจะอยู่กลางทุ่งนาพอดีเวลาปลานะครับ เวลาปลามันเป็นปลาธรรมชาติเนาะจะลงบ่อทั้งหมดเลย ตอนนี้แมคโครก็ ขูดนะครับขูดดินด้านล่าง เป็นที่โคลนนะครับที่โคลน นี่ครับเอามา เอามาปรับ พื้นที่นาที่มัน พื้นต่ำ พื้น ที่มันไม่เท่ากันก็จะปรับ ตรงนี้ก็ทำเป็นคูสระ กันน้ำ อันเป็นอาณาบริเวณนะครับทางนู้นก็เป็นอีกของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็ใช้รถแมคโครนี่เป็น ดันเอาดิน อยู่ในนาเนาะขึ้นมา แล้วก็ไปเอาอยู่ที่ นะครับ เขาเรียกว่า คันสระเนาะ คันสระตรงนี้ เป็นของ ของญาติกันนะครับ ก็ต้องปรับใหม่ นะปรับใหม่ เนื่องจากว่ามันเป็น คูสระที่ กว้าง สูง หมากอะไร เป็นของธรรมชาติทุกท่านนะ นี่ลูกนะ อันนี้น่าจะเป็นพุทรา นะครับพุทรา มันจะเข้าหน้านาแล้วนะครับก็เลยมาปรับ ปรับที่นาใหม่โดยเอาดินตรงนี้นะครับดินตรงนี้ ไปนู้นนะครับเอาไป ที่ทุ่งนา มันไม่เท่ากันก็ปรับ ปรับ เขาเรียกว่าปรับคันแทนาใหม่นะครับ ปรับคันแทนาใหม่ก็มาเอาตรงนี้ไป ตรงนี้ก็ยังกว้างอยู่ครับนี่ ทาง ญาติพี่น้องก็บอกว่ามัน มันกว้างเกินไป ก็เลยเอาออก นี่ผลผลิตนะครับนี่ แตงนะครับแตง ไม่ได้มาเก็บกินมันก็เรียบร้อยหมดนะครับ ต่อไปมันก็ เป็นเมล็ดเดี๋ยวมันก็ออก เป็นต้นกล้าขึ้นมาเนาะ นี่ก็ใช่ ก็ใช้รถแมคโครนะขนจาก ตรงนี้ใส่รถ หกล้อนะไปดำรถดำเนาะ เอาไปลงนู้นนะครับทุกท่าน ถ้าใครมีที่นาก็ สามารถไปดัดแปลงได้เด้อ นะครับดัดแปลงได้เลย แล้ว บ่อปลาเราก็ตอนนี้ไม่เลี้ยงแล้วนะครับไม่เลี้ยงแล้ว เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เฝ้า ก็เปิดนะครับเปิด นี่ครับเปิดคูสระออกมานะครับเพื่อจะให้ปลาธรรมชาติมันวิ่งเข้ามาเนาะ เป็น พื้นนาของ ญาติพี่น้องกันนะครับ ของพี่ของน้องกันแบ่งกันปู่ย่าตายายแบ่งให้กัน ใน พื้นที่เท่าๆกัน ครับ เป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่เตรียมตัวที่จะ ปรับปรุงพื้นที่นา รอ รอฝนฟ้านะครับประทาน น้ำฝนลงมาเพื่อที่จะได้ทำนาเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มพอปรับเสร็จเรียบร้อยก็จะ เขาเรียกว่าพรวนเนาะ ไถนานะไถนาฮุดไถนาประมาณนี้เมื่อก่อนก็มี ควายเนาะ ใช้ควาย เดี๋ยวนี้ก็นี่แหละครับควายเหล็กแล้วนะครับนี่สบายเลยใช้ควายเหล็ก พอทำได้ประมาณสองวันแล้วนะทุกท่านนะ สำหรับรถแมคโครนะทุกท่านนะ อันนี้ ฝากฝาก เอฟ ซี นะ นะครับ ไม่รู้ว่า อ่าเท่ากันหรือเปล่านะในอัตราส่วนนะเพื่อนก็คิดในอัตราส่วน ค่าแรงนะครับวันหนึ่งนะครับ ชั่วโมงละนะครับคิดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละ หนึ่งพัน ได้สองพันแก้ไขนะครับสองพันสามร้อยนะครับ เป็นชั่วโมง ไล่เป็นชั่วโมงเลยครับ กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็มาคูณเลยนะครับกับจำนวนเงิน อันนี้ก็ เราไม่มีควายนะเราก็ต้องใช้ควายเหล็ก ส่วนการไถนาก็จะใช้รถรถไถต่างหากนะครับ เพราะว่ารถแมคโครนี่ไม่ได้นะครับคนละคนละงานนะครับ เขาใช้แมค แมคโครนี่ทำงานหนัก แต่ว่าถ้าเป็นรถ รถไถเนี่ยเขาจะ เขาจะ ไถพรวนนะครับ ส่วนดินที่ทุกท่านเห็นเป็น เป็น เรียกว่าเป็น เป็นกองเป็นกองนะครับเขาคิดกองละร้อย ร้อยยี่สิบบาท คือเขาจะเอารถแมคโคร นะครับขุดแล้วก็ เอาใส่รถ หกล้อรถดำนะครับไปเทเป็นกองเป็นกองไว้ เขาคิดแค่ร้อยยี่สิบบาทกี่กี่รถก็คำนวณกันเลยนะครับ คูณเลยนะค่าแรงไม่คิดวันนี้คิดแค่ กองละ ก็เหมือนกับค่าแรงครับกองละเลยนะครับกองละร้อยยี่สิบบาท ถูกแพง เอฟ ซี ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทุกท่าน คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามไปด้วยเนาะ เราว่าจะมาลุ้นปลานะแต่ว่าไม่เห็นปลาทุกท่าน ปลาในบ่อ เมื่อวานนี้ก็มาเอาปลาช่อนไปแล้ว มันเป็น ปลาธรรมชาตินะครับ อันนี้คือกำไรนะทุกท่านนะเราทำนาแล้วเรายัง ได้ข้าวแล้วเนาะเราก็ยังได้ปลานะปลาซึ่งมาจากธรรมชาติล้วนๆเขาอยู่ในทุ่งนาเขาก็ลงในในบ่อนะ ในช่วงที่ พอน้ำมันเหือดแห้งนะมันก็ลงอยู่ในบ่อที่เรา ทำขึ้นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ